New Normal ที่จะเกิดขึ้นหลังโควิด สิบเก้า สิ่งที่เราทำในช่วงโควิด สิบเก้า อาจกลายเป็นบรรทัดฐานใหม่หรือ New Normal Work from Home กลายเป็นมาตรการที่ถูกใช้ในทุกบริษัท พ่อแม่เราเริ่มทดลองใช้บริการช้อปปิ้งออนไลน์ พ่อแม่เราเริ่มสั่งอาหารมาส่งถึงบ้าน ถึงแม้ว่าการระบาดจะจบลงแล้ว คนเราก็อาจจะคุ้นเคยกับสิ่งเหล่านี้ จนทำให้เกิดเป็นพฤติกรรมใหม่ไปแล้ว ในระหว่างนี้จะมีหลายธุรกิจที่ถูกเร่งให้โดน disrupt โดยมีโคโรนาไวรัสเป็นตัวเร่งเวลาทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง จากจุดนี้อาจจะมีหลายธุรกิจที่คิดผิด เพราะหวังว่าหลังเรื่องจบทุกอย่างจะกลับมาเหมือนเดิม แต่มันจะไม่ได้เป็นอย่างที่พวกเขาคิด เพราะไวรัสตัวนี้ทำให้พฤติกรรมคนเปลี่ยนไปแล้ว ถึงแม้พฤติกรรมไม่ได้เปลี่ยน เราก็ยังไม่รู้จุดสิ้นสุดของเหตุการณ์ อาจจะกินเวลาหลายเดือนหรือเกินปี ธุรกิจเหล่านั้นก็อาจจะล้มไปก่อนที่เรื่องจะจบ ไม่ว่าจะอย่างไรเหตุการณ์ในครั้งนี้เกิดขึ้นทั่วโลก และมันเป็นตัวจุดประกายย้ำเตือนมนุษยชาติว่า ในโลกนี้ยังมีสิ่งที่สามารถทำลายล้างมนุษย์ทุกคนได้ โดยไม่สนใจว่าจะมีชนชาติอะไร สีผิวอะไร มีความมั่งคั่งแค่ไหน ซึ่งเป็นสิ่งที่มนุษย์สมมุติขึ้นมา ในขณะที่มนุษย์ยังมีความบาดหมาง แบ่งฝักแบ่งฝ่าย ก่อสงคราม ไม่ว่าจะเป็นสงครามอาวุธ หรือสงครามการค้า แต่หารู้ไม่ว่าศัตรูที่แท้จริงของพวกเขาอาจไม่ใช่มนุษย์ด้วยกันเอง ดังนั้น New Normal ที่ควรจะเป็นมากที่สุดสำหรับโลกนี้คือคำว่าสันติภาพ สันติภาพและความร่วมมือกันเป็นสิ่งท้าทายที่มนุษย์ทุกคนบนโลกควรมีไว้ เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ที่ยิ่งใหญ่กว่าวันนี้ เพราะไม่มีอะไรมารับประกันว่าในอนาคตจะไม่มีเหตุการณ์ที่รุนแรงถึงขีดสุดกว่าวันนี้ แต่อย่างที่รู้กันคำว่าสันติภาพดูเหมือนจะเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในการทำให้เป็น New Normal ของโลกนี้เช่นกัน